สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณที่ทำนายดวงด้วยศาสตร์อักษรรูนจะมาทำนายดวงในเรื่องของการเงินของท่านครับว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราเริ่มที่ราศีมังกรก่อนนะครับขออนุญาตเปิดดวงนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคมนี้ว่าการเงินเป็นอย่างไรอย่างแรกครับผมขอเปิดด้วยไพ่ก่อนนะครับ ได้ไพ่เขาพระสุเมนใบนี้ขึ้นมานะครับผมจะบอกเลยว่าสภาพการเงินในช่วงเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเงินที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเป็นภาพภูเขาน้ำแข็งบอกมาอย่างนั้นแล้วการเงินในช่วงนี้เนี่ยถือว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับให้น่าวิตกกังวลใจอะไรมากมายถือว่าการเงินเป็นแนวที่เกิดจากความสามารถเกิดจากความตั้งใจของตัวเองเนี่ยแหละครับนำพาให้มีเงินทองเกิดขึ้นหลายๆอย่างในช่วงเวลานี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมแนะเน้นในเรื่องของการเสริมดวงนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรเน้นนะครับในเรื่องของการสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีโทนขาวๆหรือสวมชุดที่มีสีขาวครับจะมีพลังที่ดีครับในเรื่องของการดึงดูดโชคลาภให้ดีมากขึ้นนะฮะหากต้องการทราบเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของท่านสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ